สหรัฐแฉทหารฮุนเซน วางแผนบุกไทยมานานแล้ว มีหลักฐานยืนยัน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ดูเหมือนจะสงบนิ่งนะครับ แต่เบื้องหลังกลับมีประเด็นที่น่ากังวลอย่างมาก เพราะแหล่งข่าวจากสหรัฐอย่างเจนส์ได้ออกมาเปิดโปงว่ากัมพูชามีการเตรียมการล่วงหน้าหลายเดือน เพื่อที่จะรบกับไทย
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะคะ เพราะเป็นการปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่ มีการส่งกำลังพลเข้าไปถางป่าสร้างถนนขึ้นสู่ที่ราบสูง ขุดสนามเพาะและคูเลส สร้างป้อมปราการภาคสนามอย่างแข็งแกร่งเลยที่สำคัญคือ ภาพถ่ายดาวเทียมได้บันทึกหลักฐานการกระทำเหล่านี้ไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคมเลยนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ว่าท่าทีที่เป็นมิตรที่เคยแสดงออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อซ่อนแผนการรุกรานที่เตรียมไว้แล้วใช่หรือไม่
ครับการที่สื่อด้านการทหารของสหรัฐเป็นผู้เปิดโปงข้อมูลนี้ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับเพราะแหล่งข่าวระบุว่าสหรัฐรักไทยมากกว่ากัมพูชา และก็ไม่เคยมองว่าไทยเป็นศัตรู
ใช่ค่ะ การออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้จึงเปรียบเสมือน การเป็นกรรมการหรือว่าพยานที่ชี้ชัดว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำและกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน
แต่เรื่องนี้ก็อาจมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับเพราะในขณะเดียวกันสหรัฐก็เพียงแค่ต้องการได้กัมพูชามาเป็นมิตรเพิ่มเติมเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการคานอำนาจกับจีนดังนั้นการแฉครั้งนี้จึงอาจไม่ใช่การเลือกข้างไทยเพราะความสัมพันธ์อันดีงามเพียงอย่างเดียวแต่อาจเป็นการสั่งสอนหรือลงโทษกัมพูชาที่พยายามจะเล่นเกมสองหน้า
แล้วฝันของกัมพูชาที่จะจับมือกับสหรัฐเพื่อตักตวงผลประโยชน์ในอ่าวไทยก็ต้องสลายลงไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับก่อนหน้านี้กัมพูชามีความหวังอย่างมากที่จะหันไปสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐเพื่อขอให้ช่วยเหลือในเรื่องการจัดหาทันทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยแต่แผนการทั้งหมดนี้ก็ต้องพังทลายลง
อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐไม่เล่นด้วยกับแผนของกัมพูชาครับ
มันก็เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อเลยนะครับอาจเป็นเพราะเงื่อนไขทางกฎหมายระหว่างประเทศหรือเป็นเพราะสหรัฐมองว่าการร่วมมือกับกัมพูชาในเรื่องนี้ไม่คุ้มค่าพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์กับไทยต้องสั่นคลอน
แล้วการที่กัมพูชาต้องเตรียมกันรุกรานไทยล่วงหน้าหลายเดือน อาจเป็นผลพวงมาจากความผิดหวังนี้ก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นไปได้ว่ากัมพูชาต้องการสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในหรือเพื่อเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนหรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณไปยังจีนว่าตนเองพร้อมที่จะสร้างปัญหากับพันธมิตรของสหรัฐในภูมิภาคอย่างไทย
หลักฐานจากดาวเทียมที่มัดตัวกัมพูชาแน่นหนาขนาดไหนแล้วมันเปลี่ยนโฉมหน้าของความขัดแย้งนี้อย่างไรครับ
แหล่งข่าวเน้นย้ำว่าโลกยุคใหม่นี้วัดกันด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือดาวเทียมและซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมได้บันทึกทุกขั้นตอนการเตรียมการของกัมพูชาตั้งแต่การเคลียร์พื้นที่ป่าการสร้างถนนไปจนถึงการขุดสนามเพาะและคูเลสร้างป้อมปราการภาคสนามอย่างแข็งแกร่งเลย
หลักฐานเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ และทำให้คำกล่าวอ้างใดๆของกัมพูชาที่อาจจะบอกว่าตนเป็นฝ่ายถูกกระทำนั้นหมดความน่าเชื่อถือไปโดยสิ้นเชิง มันเปลี่ยนสถานะของความขัดแย้งให้กลายเป็นการกระทำที่มีเจตนาและวางแผนมาเป็นอย่างดีจากฝ่ายกัมพูชา
แล้วในขณะที่กัมพูชาซ่องสุมกำลังพล ฝ่ายไทยจึงเลือกที่จะปิดข่าวเหรอครับ
แหล่งข่าวระบุว่าในฝ่ายไทยเราก็ขอปิดนะฮะ ไม่ต้องเปิดเผยคำถามคือฝ่ายความมั่นคงของไทยรับรู้ถึงการเตรียมการเหล่านี้หรือไม่ หากรับรู้เหตุใดจึงเลือกที่จะนิ่งเฉยและไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าไทยไม่ต้องการสร้างความตื่นตระหนกหรือกำลังดำเนินนโยบายทางการทูตลับหลัง เพื่อยับยั้งสถานการณ์
ก็เป็นไปได้นะครับ
แล้วเรื่องข่าวลือว่าสหรัฐจะหนุนกัมพูชารบกับไทย ก็เป็นเพียงสงครามข่าวในเชิงจิตวิทยา ที่ถูกปล่อยออกมาเพื่อต้องการทดสอบท่าทีของสหรัฐว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกัมพูชาถึงขั้นที่จะร่วมมือกันต่อสร้างไทยจริงหรือไม่
แล้วใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปล่อยข่าวนี้คะ เป็นฝ่ายกัมพูชาที่ต้องการสร้างภาพว่ามีมหาอำนาจหนุนหลัง หรือว่าเป็นฝ่ายที่ 3 ที่ต้องการสร้างความแตกแยกระหว่างไทยสหรัฐแล้วก็กัมพูชา
ก็ต้องบอกว่ากัมพูชากำลังเล่นเกมอย่างเหยียบเรือสองแคมระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับ พวกเขาพยายามจะไปอีออกกับอเมริกาเพื่อหวังผลประโยชน์ แต่ก็ไม่กล้าที่จะหันหลังให้จีนอย่างเต็มตัว
หลังข่าววิเคราะห์ว่าการกระทำนี้จะนำไปสู่หายนะของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ การที่สหรัฐออกมาแฉแนวการเตรียมรบของกัมพูชาอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าการเล่นเกมแบบนี้มีราคาที่ต้องจ่าย และก็อาจทำให้กัมพูชาไม่เป็นที่ไว้วางใจของทั้งสองฝ่ายในท้ายที่สุด
แล้วถูกกัมพูชาถูกสหรัฐหักหลังและเปิดโปงแผนการรบ กัมพูชาจะเดินหมากต่อไปอย่างไร
การถูกเปิดโปงจากประเทศที่ตัวเองเคยพยายามจะเข้าไปผูกมิตรด้วย ถือเป็นเสียหน้าทางการทูตครั้งใหญ่ เมื่อแผนการที่จะใช้สหรัฐเป็นเครื่องมือสร้างผลประโยชน์ล้มลง แถมยังถูกแฉแผนการทางทหารอีก กัมพูชาจะหันกลับไปสบจีนอย่างเต็มตัวหรือไม่ หรือจะพยายามหาทางเจรจากับไทยเพื่อลดความตึงเครียด
และเป้าหมายที่แท้จริงของสหรัฐคืออะไร การผูกมิตรกับกัมพูชาเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อคานอำนาจจีน โดยไม่สนใจมิตรเก่าแก่อย่างไทยหรือ
เป้าหมายหลักของสหรัฐในภูมิภาคนี้คือการสกัดกั้นอิทธิพลของจีน แต่นั้นจึงเป็นไปได้มาทุกประเทศในภูมิภาคนี้รวมถึงไทยและกัมพูชาต่างก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งบนกระดานเกมของมหาอำนาจครับ
ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะ ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อครับ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสกคนสวัสดีครับ